สวัสดีครับพบกับผมปอน Ford นะครับจาก Ford Auto Curry ปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมมี Everest นะครับเป็นตัว Bi-Turbo นะครับ 213 แรงม้าเครื่อง 2,000 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Everest คันนี้ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ เราได้เปลี่ยน กระจังหน้านะครับเป็นทรงแร็พเตอร์นะครับ พร้อมตัวอะคริลิกตรงฝากระโปรงด้านหน้าเป็นคำว่า Everest เป็นตัวนูนนะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับชายล่างเราได้ทำการพ่นเป็นสีดำด้านให้นะครับ ปกติ ชายกันชนด้านหน้านะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็เราจะมีครอบไฟหน้าให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Everest ปี 2020 นะครับ สังเกตง่ายๆ ด้านในจะเป็นโคมดำนะครับ เป็นโคมดำสี่เหลี่ยม สีดำนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ เราเสริมหล่อด้วยชุดซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ไม่มีหมุด แล้วก็รูเซนเซอร์เราก็จะเว้าให้เหมือนเดิม ส่วนล้อคันนี้ที่เลือกใช้เป็นล้อ Fuel ขนาด 20 นะครับ รัดด้วยยาง BF นะครับ ขนาด 275 55 ขอบ 20 นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ แก้มกับกระจกนะครับ ปกติเป็นสีโครเมียมนะครับ เราก็จะคุม จะครอบเป็นสีดำด้านนะครับ มือเปิดเบ้ามือเปิด แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ เราก็จะคุมเป็นสีดำด้านให้ทั้งหมด ตัวนี้นะครับเราได้แรปสติกเกอร์นะครับ หลังคาเป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะครับ เพื่อ match กับชุดแต่งนะครับ ส่วนด้านท้ายเขาจะมีครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็กันชนท้าย แล้วก็จะทำการพ่นสีดำให้เหมือนกันนะครับ ส่วนค่าท้ายคำว่า Everest ตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับ ตัวนี้เราจะ ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เปลี่ยนท่อนะครับ ท่อไอเสียเป็นของ HKS นะครับ เปลี่ยนใหม่ยกเส้นนะครับคันนี้เป็นปลายคาร์บอนรุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Everest นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา มาดูด้านข้างต่อนะครับ ด้านข้างก็ตัวนี้ เราจะมีกันสาดให้ 4 ชิ้นนะครับ หลังคานะครับ เดี๋ยวดูงานหลังคานะครับ ที่เราแรปให้นะครับ ตัวนี้งานเนียนๆเลยครับ มีรับประกันให้ 1 ปีนะครับสำหรับตัวแรปหลังคา ภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของ Everest คันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้ก็ภายในเดิมๆนะครับ มีแค่พรมเข้ารูปนะครับ เป็นสีน้ำตาลที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ตัว scuff plate กันรอยนะครับ พรมตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเข้ารูปมากครับ พอดีเป๊ะตรงรุ่นเลยครับทำความสะอาดง่ายครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นภายในเดิมๆ จอเดิมๆนะครับ อันนี้ standard โรงงานทั้งหมดนะครับ ภายในไม่ได้แต่งอะไรเลย มีแค่พรมชุดเดียวนะครับ แต่เรามาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็จะมีพรมปูพื้น แล้วก็พรมพนักพิงเบาะหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น full option เลย ส่วนกล่องด้านในก็จะเป็นกล่องท่อไอเสียของลูกค้านะครับ ที่เราได้คืนลูกค้าไป นะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับ ผมปอน Ford ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ